ตัวอย่าง สี่จุดสามสี่ จงใช้การทดสอบโดยการเปรียบเทียบลิมิต แสดงว่าอนุกรมนี้นะครับ ลู่เข้าหรือลู่ออกนะ ตัวนี้ผมก็ให้ เอ เค นะครับ เป็นลำดับที่ทำให้เกิดอนุกรมนี้ นั่นก็คือลำดับ สี่ เค กำลังสองลบ สอง เค บวก หก ส่วน แปด เค กำลังเจ็ด บวก เค ลบ แปด นะครับ และลำดับที่ผมจะนำมาเปรียบเทียบนะครับ ก็คือลำดับเศษหนึ่งส่วน k ยกกำลังห้า อ่า ตรงนี้นี่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าโอ้ซับซ้อนขนาดนี้รู้ได้ไงว่าต้องใช้ตัวนี้นะครับ มันมีทริคอยู่นิดนึงนะครับ ให้เราดูว่าไอตัวฟังก์ชันประเภทนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันตรรกยะเนาะ ผลต่างของดีกรีพหุนามบนกับดีกรีข้างล่างมันคืออะไรนะครับ สังเกตว่าอันเนี้ยเป็นดีกรีสอง อ่านะครับดีกรีก็คือ เลขชี้กำลังมากสุดของตัวแปรในพหุนามนั้น แม้เลขสองมากสุดอันนี้ก็คือดีกรีสองนะครับ ตัวนี้กำลังมากสุดของ k ก็คือเลขเจ็ดแสดงว่าอันนี้เป็นดีกรีเจ็ดนะครับ สังเกตว่าสองลบเจ็ดได้ลบห้าอ่า มันก็แทบจะเป็นสูตรสำเร็จเลยนะครับว่าถ้าตัวนี้มีผลต่างดีกรีเป็นลบห้าตัวที่นำมานะครับก็จะต้องเป็น k ยกกำลังลบห้า อ่า ไม่เชื่อก็ลองไปทดสอบดูนะครับ นะถ้าลำดับที่ได้มามีหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นฟังก์ชันตรรกยะ อ่าคือฟังก์ชันที่มีพหุนามหารกันนะครับ ให้เอาดีกรีของพหุนามตัวบนลบพหุนามตัวล่าง ได้ค่าเป็นตัวเลขอะไรนะก็ให้เอา k ยกกำลังตัวนั้น มาเปรียบเทียบนะครับสำหรับข้อนี้ก็ใช้ k ยกกำลังห้านะครับ อ่าพอได้อย่างนี้นะครับเราก็คำนวณค่า rho rho ตัวนี้ก็คือลิมิตนะครับ ak ส่วน bk ให้ k ไปที่ infinity นะครับ ak อ่าใส่ลิมิตก่อนนะครับ ak ก็คือ สี่ เค กำลังสองลบ สอง เค บวกหกส่วนด้วย แปด เค กำลังเจ็ด บวก เค ลบแปดนะครับ อ่าและ bk ก็คือเศษหนึ่งส่วน k ยกกำลังห้านะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตให้ k ไปที่ infinity นะครับ ไอตัวนี้เป็นเศษส่วนอ่าแล้วมันเป็นตัวส่วนของมันเป็นเศษส่วนที่เป็นตัวส่วนนะของเศษส่วนใหญ่ ดังนั้นตัวนี้ก็กลับกลับขึ้นไปข้างบนนะครับดังนั้นก็จะได้ สี่ เค กำลังสองลบ สอง เค บวกหกส่วนด้วย แปด เค กำลังเจ็ดบวก เค ลบแปด แล้วก็ไอตัวนี้คูณด้วย k ยกกำลังห้านะครับ อ่าดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับลิมิตนะครับ เอา k กำลังห้าคูณเข้าไป ก็จะได้ สี่ เค กำลังเจ็ด ลบ สอง เค ยกำลังหกนะครับ แล้วก็บวก หก เค ยกำลังห้านะครับ อ่าจริงๆอ่ะใช้วิธีนี้แล้วกัน <laughs> มันทำได้หลายวิธีนะครับอ่ะวิธีนี้ก็ได้นะครับ ช้าหน่อยไม่เป็นไร อ่ะสองตัวนี้คูณกันนะครับ ได้ละ ทีนี้ตัวข้างล่างก็เป็น แปด เค กำลังเจ็ดนะครับ บวกด้วย k แล้วก็ลบแปด พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ อ่าหารทั้งเศษและส่วนด้วย k กำลังเจ็ดนะครับ จริงๆแล้วถ้ามาถึงขั้นตอนนี้นะครับ นักศึกษาคนไหนคิดลัดได้ก็คิดลัดไปเลยนะครับ จริงๆถ้าคิดลัดแล้วข้อนี้ลิมิตมันจะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองเห็นไหม แต่ถ้าไม่อยากคิดลัดอยากทำตามขั้นตอนนะครับ ก็เอา k ยกกำลังเจ็ดหารทั้งเศษและส่วนของไอ้ตัวนี้ เราก็จะได้ สี่ลบสองส่วน k บวกหกส่วน k ยกกำลังสอง ส่วนด้วยแปดนะครับ บวกเศษหนึ่งส่วน k กำลังหกและลบแปดเศษหนึ่งส่วน k กำลังเจ็ดนะครับ อ่าก็เทคลิมิตออกมานะครับ ตรงนี้ลิมิตก็จะได้เป็น สี่ลบศูนย์บวกศูนย์ ส่วนด้วยแปดบวกศูนย์ลบศูนย์ นั่นก็คือตัวนี้จะมีค่าเท่ากับสี่ส่วนแปดนะครับ นั่นก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ อ่า ได้เศษหนึ่งส่วนสอง ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นจำนวนจริงนะมีค่าจำกัด และก็มีค่าไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้เนื่องจากนะครับเนื่องจาก ไอ้ตัวเนี้ยพอทำให้เป็นอนุกรมแล้วจะกลายเป็นอนุกรม p นะครับ จะกลายเป็นอนุกรม p โดยที่ p มีค่าเท่ากับห้านะครับ ดังนั้นอนุกรมเนี้ย เขียนตกไปนิดนึงเนื่องจากนะครับ เนื่องจากนะอ่า เนื่องจากตัวนี้นะครับเป็นอนุกรมเป็นอนุกรม p นะโดยที่ p มีค่าเท่ากับห้าดังนั้นตัวนี้ลู่เข้านะครับลู่เข้า ถ้าตัวนี้ลู่เข้านะครับ ดังนั้นจากทฤษฎีบท สี่จุดยี่สิบ ข้อหนึ่งนะเราก็จะได้ว่าอนุกรมที่โจทย์ให้มาคือ สี่ เค กำลังสองลบ สอง เค บวกหก ส่วนด้วย แปด เค กำลังเจ็ดบวก เค ลบแปด เค เท่ากับหนึ่งถึง infinity ตัวนี้ก็จะลู่เข้าด้วยนะครับ